เอาอันนี้ลูกเออเดี๋ยวจะทำเอากระถาง ไอเนี้ยอันนี้อันที่สองอ่ะจะเอาไป วางไว้ข้างนอกเพราะมันจะได้รับแดดมั่ง ทดลองดู ยกอ่ะอ่ะอ่ะ อืม อู้ เบาเบาเลย
โอ้ยบนกำแพงนี่มันได้ก็มันก็หน่อย
ดูข้างรั้ว <laughs> ข้างรั้วของปลูกของกินของปลูกของกินไว้เยอะเลย ทั้งกระถินทั้งเอ่อชะอม อันนี้เอาจะเอาพริก เอาพริกมาไว้ข้างนอก อืม ไหวไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูขยับมานิดนึงดิขยับมานิดนึงเอาไว้ตรงนี้มันน่าจะมีแดด รับแดดได้อยู่ขยับมานิดนึงลูก เออนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไปช่วยต่ออีกหน่อยนึง เอากรรไกรนี้ไปตัดตัดยอดตัด ตัดตรงนี้ออกนะ ตัดเอ ตัดยอดมันออกตัด ยอดชะอมอ่ะ เดี๋ยวก่อน เออนั่นแหละตัดตรงนั้นเลยตัดออกให้หมดเลย มือแข็งๆอ่ะกดกดนิ่งๆเข้าไปข้างใน อือฮึ ตัดชะอมออก ตัดตรงที่มันมีใบอ่ะ ตัดเอาใบเอาใบออกให้หมดเลย ตัดทุกต้นเลยต้นมีกี่ต้นอะ โอเค เหลือฝั่งนี้ เอาไม่มีแล้วใช่ไหม เออตัดตรงนี้นี่นี่นี่กิ่งนี้ กิ่งนี้กิ่งนี้ เออนั่นแหละถูกละ อันนี้ด้วยอันนั้นด้วยตัดออก เออตัดให้ยาวให้สั้นกว่านั้น ตัดให้สั้นกว่านั้น ขยับไป นั่นแหละโอเคถูกต้อง อืม พอละพอละโอเค ตัวนั้นด้วยตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่ที่เป็นยาวๆนี่เห็นไหม ที่ต้นมันสูงๆเนี่ย ตัดสั้นก็ไปอีกสั้นกว่านั้นอีก เอาอันนี้ด้วยนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่เห็นไหม ตัวนี้ที่ที่มันมีใบใบอยู่อ่ะไม่ใช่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  เอออันนั้นก่อนก็ได้ ไอ้กิ่งนี้ด้วยกิ่งนี้ด้วย อันนี้เห็นไหมดูนิ้วไม่ใช่ไม่ใช่นิ้วไอ้นั่นเนี่ยที่มันมีใบใบอ่ะติดติดกันอ่ะ มองมองนิ้วพ่อมองนิ้วพ่อ อันนี้นะเห็นไหม นั่นที่มันยังยังมีใบอยู่เห็นไหม นั่นเห็นดูนิ้วดูนิ้วพ่อเนี่ย ชี้ไปที่เนี้ย นะเห็นไหมเห็นไหมมีใบอยู่ปะ นี่นั่นไงมันมีกี่ใบอยู่ ใช่ปะ อุ้ย โอ้ย แล้วตรงนั้นแหละ โอเคแล้วตรงโน้นด้วยต้นนั้นด้วย อีกต้นหนึ่งอ่ะ โอเคพอแล้วลูกพอแล้วโอเคพอแล้วโอเคแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละจบแล้ว